สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNSTAROT นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นดวงของเดือนมีนาคมของคนราศีพิจิกนะคะ ก็จะเริ่มที่คนมีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนนะ เริ่มเลยนะคะ ขอเปิดไพ่ก่อนนะ อืม ขอโทษค่ะ <coughs> คนราศีพิจิกอาจจะได้ยุ่งเกี่ยวกับรักที่มีดราม่านะคะ จริงๆมันก็เป็นความรักที่โอเคแหละ ไม่ได้แย่ แต่ว่าหน่วยเห็นมันมีดราม่าอยู่ในนี้ คนคนนั้นของคุณกำลังโกหกคุณบางอย่าง ซึ่งคุณต้องไปสืบเอาว่ามันคือเรื่องอะไรนะคะ ความรักของคุณยังคงทรงๆค่ะ ไปได้เรื่อยๆ แต่มีเกณฑ์ที่ต้องห่างกันนะ ห่างกันด้วยระยะทางด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการทำงานอะไรทำนองนั้น ทำให้คุณสองคนมี มีระยะทางที่ห่าง แล้วก็มีแกปในความสัมพันธ์ด้วยนะ ช่องว่างอะนะคะ ทำให้คุณคุยกันน้อยลงอะไรทำนองนั้น แต่เขาก็รักคุณนะ อืม เขายังคง เขายังคงจริงจังกับคุณ แล้วก็ยังคงมองเห็นคุณเป็นอนาคตของเขานะคะ แต่เขาเองบางครั้งก็รู้สึกเหงาๆอ่ะ อือฮึ เขารู้สึกเหงาๆ รู้สึกว่าถ้าเราอยู่ใกล้กันมันคงจะดีกว่านี้สินะ อะไรทำนองนั้นนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเราเข้าใจกันมากกว่านี้ก็คงจะดี เตือนนะคะ งดเรื่องดราม่าต่างๆนานา อะไรที่ก็ตามที่คุณแบบคิดเยอะอะ overthinking อะ ให้ตัดออกไป ไม่งั้นความสัมพันธ์จะกลายเป็น toxic relationship และคนตรงข้ามของคุณจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ ฉะนั้นอะไรที่มันไม่ควรคิดนะ ไม่ต้องไปคิดมันนะ นะคะ อืม โอเคค่ะ ดีค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงประคองอยู่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย แต่เถียงกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ย เรื่องกระจุกกระจิกอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นบางครั้งบางคราวแต่ก็ผ่านไปได้นะ ไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่าแค่แบบหนูอยากให้คุณคุยกันมากเกินกว่านี้อ่ะ อืม คุยกันในเรื่องที่มันสร้างสรรค์ <laughs> คุยให้มันเป็นเหมือนเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนคู่คิด มีการวางแผนด้วยกัน คือวางแผนในที่นี้ไม่ใช่ให้ไปคุยกับเขาเรื่องแต่งงานนะ แต่เหมือนกับว่า เอ่ ให้เขาเสนอไอเดียออกมาแล้วเราก็ respect ไอเดียเขาแล้วเราก็เหมือนกับ support สิ่งที่เขาเป็นที่เขาทำอ่ะเข้าใจใช่ปะนะคะเหมือนกับเอ้ยคุณมีแผนมีแผนที่จะทำอะไรในอนาคตทำธุรกิจอะไรทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับเปิดใจคุยกับเขาในเรื่องนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่มันมากกว่าเรื่องรักๆใคร่ๆอ่ะเพราะว่าถ้ามาคุยเรื่องแบบทำไมไม่รับสายทำไมไม่มาส่งอะไรเงี้ยพวกเนี้ยคือเถียงกันแน่นอนนะคะเถียงกันไม่จบเด้อแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามคุณก็จะเงียบใส่คุณไปเลยรู้สึกว่าดราม่าเยอะไม่คุยด้วย <laughs> อะไรทำนองนั้นนะคะ ก็พยายามนะคะอย่างี่เง่าใส่กันแค่นั้นเองอย่าหาเรื่องอย่าพยายามหาเรื่องมาทะเลาะกันนะคะเพราะว่าตัวเขาเองก็ดูเหนื่อยนะคะกับกิจกรรมกับงานกับเรียนกับอะไรอย่างเงี้ยของเขาตัวคุณเองก็ควรที่จะโฟกัสนะคะสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เช่นเดียวกันนะนะคะแล้วก็ค่อยๆประคองกันไปมันก็จะดีเองเนาะโอเค ราศีพิจิกไม่น่าเป็นห่วงนะคะ เอาล่ะ ไหนดูคนโสดพิจิกหน่อยนะ คนโสดราศีพิจิกเหมือนยังผูกพันกับคนเดิมๆนะคะปิดใจค่ะคุณไม่ยอมเปิดใจให้คนใหม่คุณอยากได้คนเก่ากลับมามากกว่าถึงแม้ว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแต่คุณก็ยังคงจองจำอยู่กับคนเก่าและดีไม่ดีคนเก่าอ่ะยังวนเวียนในชีวิตคุณด้วย นะคะสำหรับคนโสดนะ คุณเหมือนคนที่พยายาม move on แต่ยังคง move on เป็นวงกลมอยู่ นะคะมีคนพยายามเข้ามาอยากให้คุณเปิดใจอยากให้คุณให้โอกาสเขา แต่คุณก็ดันเหมือนกับไม่สนใจเมินเขาซะงั้นมีเกณฑ์เป็นคนไกล ชาวต่างชาติได้ด้วย แต่ดูแล้วมันเหมือนกับคุณก็คือเหมือนคุยไปงั้นๆน่ะอืมคุยแก้เซ็งแก้เบื่อไปเฉยๆแต่จริงๆแล้วคุณยังรักคนเก่า ยังคงให้คนเก่าเป็นมาตรฐานหรือ standard ในความสัมพันธ์อยู่เช่นแบบคนเก่าเป็นคนน่ารักแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าคนใหม่ไม่ได้เป็นสไตล์แบบคนเก่าก็ไม่เอาแหละอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมเหมือนมี standard ที่เป็นคนเก่าอะแล้วก็มักจะอดไม่ได้ที่จะเอาคนใหม่ที่เข้ามาไป compare กับคนเก่าเปรียบเทียบอะนะคะซึ่ง มันก็เลยทำให้คุณยังคงต้องโสดอยู่ต่อไปนะคะมันก็เลยทำให้มีคนเข้ามาแหละแล้วก็ออกไปแต่คุณไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรนะคะคุณมีเงินใช้อ่ะนี่ยังไม่ได้ดูการเงินนะแต่ดูแล้วเหมือนกับคุณ happy กับการโสดนะคะใช้เงินท่องเที่ยวอิสระอะไรทำนองนั้นนะคะโอเคไหนดูซิงานและเงินของคนพิจิก การงานและการเงินของคนราศีพิจิก การเงินดีนะคะ แต่ว่าการงานเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากๆ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีงานที่ฝืดๆเข้ามานะคะ งานฝืดๆในที่นี้ก็คือหมายความว่าเป็นงานที่แบบคุณอาจจะไม่ถนัดหรือคุณทำแล้วมันก็ติดอยู่นั่นแหละติดปัญหาอะไรก็ไม่รู้ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย แต่ว่างานก็ดีนะ มันเป็นเหมือนการที่คุณได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย แล้วก็ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนได้นะคะ เพราะว่าน่าจะได้ผลงานที่ดี สิบเหรียญ คิงถือเหรียญ Hierophant คุณอาจจะได้ไปเซ็นสัญญากับงานใหม่ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครหางานอยู่นะคะ หรือว่าคนที่ต้องการจะเปลี่ยนงาน มีเกณฑ์เซ็นสัญญา มีเกณฑ์ที่จะ ได้เข้าไปเป็นพนักงานใหม่ๆของที่นั่นอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ถ้าคนที่สอบราชการอะไรเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะได้บรรจุราชการด้วยนะคะ ก็ถือว่าดีเลยนะ ในเรื่องของการงานและการเงิน ถือว่าเป็นขาขึ้นของชาวราศีพิจิกนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ดวงราศีพิจิกในเดือนมีนาคม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ราศีหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย